สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวน้ำกันนะครับ
ดีครับ
อันนี้นะครับเป็นน้ำเปล่า น้ำกินจากตู้กรองนะครับ
เว้ย เว้ย
ไม่ใช่น้ำธรรมดานะครับ น้ำเปล่านะครับ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
อืม
อ๋อใช่
อ่ะวันนี้จะมารีวิวกรรไกรกันนะครับ
เออใช่ครับกรรไกร
กรรไกรจาก
มูจินะเชียวนะ
อ่ะ
มูจิ
ครับ
มูจิ
นี่ของญี่ปุ่นแท้นะครับ
เว้ยไม่ใช่
อ้าว วันนี้เราจะมารีวิว
อืม
เป็น
ขนม
เว้ย
โตะขนม
ญี่ปุ่น
เว้ยไม่ใช่
ญี่ปุ่น
ใช่
ใช่
<laughs> อ้าว
ครับเป็นขนมญี่ปุ่น
มันเป็นอะไรเนี่ย
แกะไหม
กินได้จริง
เดี๋ยวขอดูหน่อยนี่อะไรอ่ะเครซี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
เบน โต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 
อุ้ยน่ารักอะไรอะข้าวปั้นหมีแพนด้า
โต
อย่าเพิ่งจับ
น่ากิน
เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ
ขอดูด้านหลังนิดนึงค่ะ
เป็นวิธีทำนะคะ
อ๋อเหมือนเดิมเลยวิธีทำ
วิธีทำก็ง่ายๆนะคะไม่ต้อ
อืม
งดูภาษาญี่ปุ่นนะคะมันแบลๆนะคะ
ดูรูปเอา
เรา
อ๋อ
นะครับ
ดูรูปนะคะ ดูรูปช่างกันนะคะ
อ๋อเขาบอกขั้นตอน1 2 3 4ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะแกะ
ก็นะคะก็จะมีที่แกะตรงนี้นะ
อ๋อไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ที่แกะตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้
เออแกะเลย
อ๋อแกะเลยแกะ ว้าวยัง
แกะเลย
แกะเลยว้าว
ตัดกรรไกร
มา
เฮ้ย
อันนี้เหลือไว้นะคะไว้เป็นที่ปั้นค่ะ
อะไรอ่ะ โอ
ที่ปั้นรูปนะคะ
้
ข้างหลังก็จะมีบอกว่าให้ตัดอะไรนะครับเราก็อย่าพยายามอย่าตัดโดนนะครับ
แล้วก็นะคะตรงนี้มันจะเป็นที่ปัด
เหมือนซองมาม่าเลย
ตัดนะคะเป็นแบบหมีแพนด้านะตรงเนี้ยเป็นบอกขนาดนะคะ
อย่างนี้ก็ต้องตัดอย่าโดนตรงนั้นดี
ตัด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องตัดระวังระวังระวัง
อืม
อันนี้ก็คือไม่ได้ใช้ โอเคออกมามีอะไรบ้าง
เยอะเดอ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 
โอเคหมด
นะคะก็จะมี
วางเลยค่ะวาง
ซองสีฟ้า
สองฟ้า
ซองสีส้มแสบๆนะคะซองสีเขียวซองสีชมพู
ตรงนี้วางนี้ อือหือ
ซองสีส้ม
อือหืออือ
ซองสีเทา
และซองสีน้ำตาลแล้วก็นะคะมีส้อม
หือ โอ้โห โอ้
แล้วก็ถุงค่ะ
อันนี้เราจะกิน
ถุงอ๋อ
โอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะมี
อืม
ถาด
ถาดนะคะแล้วก็ให้ตัดตรงนี้ตัดดิ
มาเดี๋ยว
ตัดด้วยความระมัดระวังนะคะ
โอ้โหคล่องสุดๆเลยทีเดียว
แล้วก็จะมีน้ำเปล่ากับกรรไกรให้ด้วย
โอเค
ก็จะมาทำกันนะคะ
มีทั้งหมดกี่ซองนับก่อน
1 2 3 4 5 6 7
5 6 7
โอ้โห
7 ซองเลยนะ
7 ซอง7สีและ1พลาสติกใส
และ
และ1 ซ่อมและ1ยังและ1 กล่อง
1 ส้อม 1 ถาดและก็
และ1ถุง
1และ1ถ้วยตวง
ถ้วยตวง อันนี้ทำอะไรกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตัดครับ
มันคืออะไร
มันคือที่ถาดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปั้นนะคะแล้วมันโดนพื้นแล้วมันเละนะคะเราต้อง
ถาด
โอ
ปั้นตรงถุงค่ะ
้ถ้าทำพื้นมันก็คือมี2เรื่อง
ค่ะ
อัด
คือ
อันนี้ทำ
นอกจากมันจะติดพื้นแล้วยัง
เหนียวหนึบ
ไม่สะอาดอีกด้วย
ค่ะ แล้วก็จะดูจากที่ทำนะก่อนดูให้หน่อยดิ
โอเค ที่กล่องนะครับ
ก็จะมีวิธีทำ
เริ่มทำกันเลย
อ้าวทำให้เสร็จก่อนสิครับอันเนี้ย
อันนี้เดี๋ยวตัดเอง
เอาอันนี้มา เอาอันนี้มา
นะครับ
อ่าอ่า
อันดับแรกใช้ซองสีเขียว
เขียวค่ะ
แล้วก็ ตัด อันนี้เขาจะบอกอยู่ว่าใช้น้ำกี่ถ้วยนะครับตรงสีแดงนี่หนึ่ง
อืม
จะมีสอง
ถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย
อ๋
สองถ้วยสอง
ใส่ไว้ช่อง
อ
ถ้วย
ไหนคะ
แล้วก็หนึ่งถ้วย
ช่องไหน
ช่องไอ้
เนี่ย
เอ
ช่องนี้เหรอ
อใช่ช่องนะช่องนั้นแหละ
ใส่ช่องเห็ดนะคะ
อ๋อมีช่องเห็ดด้วยเออใส่เข้าไปเลย
เห็ด
ใส่เข้าไป
กลิ่นมาเลยค่ะ กลิ่นอะดูกลิ่นดิเฮ้ยสีฟ้า
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่หมดเลย
เยอะนะเนี่ย ถือไว้ก่อน
ใส่ให้หมด
เออวางวางวางอะไรทำงานถนัดกว่า
โอเคต่อไปแผนกตักน้ำ
น้ำหนึ่ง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 ถ้วย
หนึ่งถ้วยตวง
เต็มเลยนะคะ
แล้วก็จุ่มลงไปทางอันนี้เลย
เต็มแต่อย่าล้นนะ
แล้วก็ตักขึ้นมา หนึ่งถ้วยเป๊ะ
แล้วก็ใส่ไว้ในรูค่ะ
อือหือ อือหือ
เป๊ะ แล้วก็ค่อยๆคนอย่างระมัดระวัง
อืม
เต็มเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
จับไว้อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นเยลลี่อ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอหนู
ต้องคนไหม อ่ะคนให้มันเข้ากัน
กลิ่นเยลลี่มาเลยอ่ะ
อืมอันนี้คาดว่าจะเป็นส่วนไหนของไอ้ซูชิ
ผัก
เป็นสีเขียวนี่หรือเปล่าครับเนี่ย นี่มันคือ
ผักเหรอ
ผัก
เอ๊ะมันเป็นผักหรือมันเป็นอะไรอ่ะ
ผัก ขอลองทำหน่อย
อ๋อไม่ใช่วาซาบิใช่ไหมเนี่ย
วาซาบิ
ไม่วาซาบิ
เฮ้ยมันเหมือนไม่ต้องคนเดี๋ยวเหมือนต้องรอให้มันแข็งตัวเป็นรูปเนี้ยเราค่อยงัดขึ้นมา
อ๋อเป็นเห็ดเขียวเฮ้ยมัน
เห็ดเขียว
รอค่ะ
บรอกโคลี่ป่ะเนี่ยเออเหมือนบรอกโคลี่
บรอกโคลี่เหมือน
ใช่บรอกโคลี่
เออเออเหมือน
ต่อไปบอกเลยค่ะคนบอกค่ะ
คนบอกต่อไป
จิ้มไปเลย
ซองสีส้ม
ซองสีส้ม
ใส่ตรงถาดยาว
ส้มนี้หรือส้มนี้ใช่ไหม
ส้มนี้ส้มนี้
โอเค
ใส่ตรงถาดยาว
ยาวนี่เหรอ
อืม
เอา
ใช่ยาวนั้นแหละ
อืมอืมอืม
นะคะก็จะใส่ซองสีส้มอ่อนนะ
อืม อุ้ยยะ
ลงเลย
เกือบเอาซองส้มไปใส่ซะละ
ก็นะคะใส่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงช่องนี้เลยนะคะ
ช่องตะแกรงเหรอเนี่ย
ช่องตะแกรงยาวนะ
สีส้มมันน่าจะเป็นอะไร
เหมือนจะเป็นเยลลี่อะไรสักอย่างอะ
อ่า
มันจะเป็นเส้น
กี่ถ้วยตวงครับอันนี้
หนึ่งถ้วยครับ
บัง อาจจะไม่ใช่เส้นก็ได้ หนึ่งถ้วยตวง
อ๋อพอใส่ช่องใหญ่ทีถ้วยตวงเดียวนี้กลายเป็นน้อยไปเลยเนาะแล้วทำไงคน
สีเหลืองเลยนะคะ
ใช่
เหรอครับ
คนให้เข้ากัน
คนนี้
อืม
อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยใช่เยลลี่เท่าไหร่
กลิ่นสับปะรด
ฮะ
เออสับปะรดจริงดู
เอ้ยสับปะรดว้าว
มาเลยค่ะ
ไม่เหมือนต้องรอให้มันเปลี่ยนเป็นเยลลี่
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
ซองสีชมพู
ชมพู่ สีโปรดด้วยล่ะ
ตัด ตัดตัด
<laughs> สีโปรด
แต่สีโปรดจะใส่ช่องไหนเอ่ย
ใส่ช่องแครอท
แครอทไหนอ่ะ
เนี่ย
มาเลยค่ะ
ใส่
อ๋อนี่คือแครอทเหรอเนี่ย
ไม่เหมือนแครอทเลยอะ อึดๆเหมือนเดิมนะสเต็ปเดิมตลอดเลย
แล้วก็หนึ่งถ้วยตวง
อย่าล้น
อ๋อเดี๋ยวมันจะมีบางอันสองถ้วยตวงใช่ไหมครับ
แต่อีกนาน
ค่ะ ลองดูหน่อยลองดูหน่อย
อืม
มันน่ากลัวนะระวังน้ำฟอกบอกแล้ว
มันจะยุบยุบนิดนึงนะครับ
แล้วอันนี้จะเป็นอะไรล่ะเนี่ย
แบบเหนียวเหนียว
มันคืออะไรเหรอยังดูไม่ออกเลยตอนนี้ต้องทำไปก่อนทำไปดูไปstep ต่อไปเป็นไง
ต่อไปบอกเลยค่ะต่อไปคุณบอกค่ะ
ต่อไป เขาบอกว่า
สองสี
ซองสีฟ้าสองถ้วยตวง
ไม่น่าเชื่ออ่านภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย
สองสีฟ้าค่ะ
อันใหญ่เลยนะอันใหญ่
อันใหญ่ค่ะทำเป็นแป้งของแพะหมีแพนด้าค่ะ
อื
จริงเหรอ
ม
จริงค่ะเพราะว่าดูเป็นรูปหมีแพนด้าเลยเห็นไหม
<laughs> รู้ล่วงหน้าซะด้วย
กินหมีแพนด้ามาเลยไม่ใช่แหละ มีแพนด้ามีกลิ่นด้วยเหรอคะเนี่ย เยอะเหมือนจะเป็น
เอ้ยเขาบอกว่า
ข้าว
มันน่าจะสองถ้วยตวงนะใช่ไหม
เหมือนจะเป็นข้าว
ใช่ครับสองถ้วยตวง
เพราะมันใหญ่ค่ะมันใหญ่ก็เลยต้อง
อ๋อ
หนึ่งถ้วยตวงผ่านไป
สอง หนึ่งแล้วค่ะหนึ่งแล้วนะคะ ก็สองค่ะ
สองถ้วยตวงผ่านไป
อื
มาเป็นเหมือน
มอันนี้น่าจะเป็นข้าวปั้นปะเนี่ย
ข้าวใช่ค่ะหนูก็ว่าเขาว่า
เออเออข้าวปั้นโอ้ยเหมือนข้าวเหมือนข้าวเฮ้ย
เฮ้ยลองคนหน่อยลอง
น้องขอคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันข้าวเหนียวนี่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวญี่ปุ่นมาแล้ว
มีเสียง
แล้วการลงเสียงศพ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 นี่ใช่เลยนะ
ศพ
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยข้าวมาได้ไงวะเนี่ย
ขอบ้างดิ
ใช่
กลิ่นมิ้นท์
ได้กลิ่น
อืม
เหมือนขนมเลยอ่ะ
มิ้นท์ เขาไม่ได้กิน
ก็มันคือขนม
มันก็คือขนมนี่คะ
เออจริงด้วย
ต้องคนให้ถึงกันมันมีบางส่วนต้องมันไม่ถึง
จริงต่อไปต้องปั้นแล้วนะต้องปั้นเป็นหมีน้อยแล้วนะ
ไหน
นี่
คนนี่โหยังมีแป้งอยู่เลยเนี่ยตรงมุมอ่ะเห็นไหม
เอาให้ละเอียดละเอียดนะคะ
เอาไปคลุกเคล้าคลุกเคล้า
ใส่นิดไหม
ไม่ต้องหรอกเว็บ
ไม่ใส่อีกนิด
ไม่ พูดไม่ทันขาดคำข้าวเราจะเละแล้วนะคะ
ไม่ก้อยตรงที่เปลือกมันถ้ามันไม่มีน้ำมันก็
อืม
ไม่เป็นไอ้นั่นหรอก
เป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นั่นคลุกเคล้าคลุกเคล้าด่วนเลยตอนนี้ให้มันเข้ากันได้
ขอลองคนหน่อย
เพราะตอนนี้
เฮ้ยข้าวจริง
รอข้าว เหมือนไหมเหมือนไหม
ชิมหน่อย
คล้ายๆ
อย่าเพิ่งชิมนะคะให้มันสมบูรณ์ก่อนนะคะ
ดูการพลิกข้าว
<laughs>
ทำมั่ง
แย่แย่
ข้าวไม่แย่นะ
ขั้นตอนต่อไปต้องปั้นแล้วนะเนี่ย
โอ้หมดไปกี่ซองแล้วเนี่ย
หลายซองต่อไป อะไรบ้างคะ
ค่ะต่อไป
ซองสีซองสีอะไร
ต้องมาปั้น ก่อน
เอาเฮ้ยเอาที่ปั้นอะ
ที่ปั้นไม่ต้องหรอกปั้น
ที่ปั้นไปไหนล่ะคะ
ไม่ มันนะคะมันมีรูปนี่
เดี๋ยวตัด
ตัดไปก่อน
อ่าตัดเลยครับ
ตัดตรงแพนด้าแล้วก็หูแพนด้า
คนหนึ่งก็ทำข้าวหุงข้าวไป
ไม่ใช่มันไม่หุงนะคะมันไม่ต้องหุง
อ๋อ อ๋อคนข้าวไปคน
ข้ามในอนาคต
อีกคนหนึ่งก็ตัดไป
ชอบ
แบ่งหน้าที่กันให้ดี อันนี้คืออะไร
ทำหูแพนด้ากับแพนด้า
โอ้นี่คือตัวแพนด้าเหรอเนี่ย
ขอลองหน่อยขอลองจับปั่น เฮ้ย
ปั้นเลยครับ
ลองดูหน่อย อันนี้เราล้างมือมาแล้วนะครับ
ใครไม่ล้างมือไม่รู้ไม่ชี้นะ กินไม่ได้ช่างมันเลย เอาอันนี้ไปด้วย
ต้องแบ่งกี่ชิ้นเนี่ย ในนี้จะมีเขียนเอาไว้ก็คือว่า
4 ชิ้น ชิ้นเล็ก2 ชิ้นใหญ่2
ทำ เป็นหูนะ
หู2แล้วก็ข้าวปั้นสามเหลี่ยม1แล้วก็
สามเหลี่ยมหนึ่ง
กลมๆ1
กลมหนึ่งโอเค
เอากลมๆก่อนนะ
กลม
ต้องแบ่งให้ดี
แล้วก็นะคะ
โอ้เหมือนยังไม่หมดแล้วเนี่ย
ใช่เอาน้ำไปอีกนิดนึงไหม
เพิ่มข้าวหน่อย คนต่ออ่ะแบ่งหน้าที่ไปคนไป
อ่ะคนต่อ
คนให้ได้ผลิตข้าวมาให้ได้
คนผลิตข้าวต่อ
อ่ะทีนี้การทำข้าวปั้น
ผสมข้าว
ต้องใช้ใน
น้ำหน่อยนึง
ขนาดที่กำหนด
น้ำหน่อยนึง
ขนาดที่กำหนดแล้วก็ ปั้นไปเรื่อยๆเราต้องแบ่งก่อนเอาไง
กะเอากะเอา
กะเอา
วางวันนี้ครับกันเปื้อนผ้ากันเปื้อน
ทำเตือน
แล้วก็ใช้
โหประมาณนี้ก็พอ หนึบๆเหมือนข้าวจริงอะ เหมือนเอาข้าวเละๆมาปั้นอะ
หูหนึ่งข้าง
ใหญ่ไปไหมใหญ่ไป
เอาอันนี้ไป
ข้าวดี ปั้นเป็นหู เล็กๆหนึ่งข้าง
เหมือนข้าวมากนะนี่
ข้าวเหนียวอุ้ย
เสร็จแล้วได้หูหนึ่งข้าง
หนุ่มๆเลย
นั่นคือหูหนึ่งข้าง
หูหนึ่งข้าง
อย่าไปรวมกันนะ
อ่ะวางมา
ก็วางไว้นะคะวางไว้ตรงริมๆเลยนะ ตรงริมๆจะได้ไม่เหมือน แล้วก็โอ้โหใหญ่มากเลย
เอาอันนี้โปะก่อน ใช้เทคนิคปั้น
เหมือนปั้นดินน้ำมันนะคะเด็กก็ทำได้นะ
โอเค
ค่ะ
อืม
แต่มันอาจจะต้องใช้กรรไกรก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนิดหน่อย ค่ะ
ติดมือมาก
ทำไม่ได้นะ
แล้วก็สามเหลี่ยมหนึ่งแล้วก็กลมๆหนึ่งอ่ะ
อันนี้แบ่งครึ่งเลย
เฮ้ยมันเยลลี่แล้วอ่ะ จิ้มดูดิ
เอ้ยเจ๋งรอก่อน
จิ้ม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 
แล้วสีแดงอะ
อ๋อนี่มันแข็งตัว
จิ้มจิ้ม
ยังน้ำอยู่เลยสีแดง
แล้วเหรอ
สีแดงยังน้ำอยู่นะคะแล้วก็ช่วยไปนิดนึง ข้างล่างสีแดงมัน
แล้วข้าวตะกี้มีมาเพิ่มยังเพิ่มแล้วเหรออ๋อโอเค
นี่เพิ่มแล้ว
ค่ะ
กลมๆหนึ่งแล้วก็สามเหลี่ยมหนึ่ง
อันนี้คือข้าวปั้นสามเหลี่ยม
เอ๊ะเดี๋ยวมันต้องทำสีดำด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ใช่
สีดำนะคะแล้วก็จะเอาหน้านะคะไปปั๊มสีดำค่ะแล้วก็จะติดรูปสีดำ
อ๋อเหรอรู้ด้วยโอ้
เพราะว่านะคะเคยเห็นคนอื่นทำมาเยอะแล้วด้วย
<laughs> สามเหลี่ยมกำลังมา
ทำอะไรอ่ะ
สามเหลี่ยมปั้นยาก
จะปั้นสามเหลี่ยมตรงไหนอ่ะ
ข้าวปั้นสามเหลี่ยมนี่ไง
อ๋อ นี่ค่ะกับภาษา
อ่ะน้องคิมก็ปั้นกลมๆสิลูก
เสร็จแล้วปั้นสามเหลี่ยมเสร็จแล้ว
เออ กลมๆมา
ปั้นกลมทั้งหน้าเลยใหญ่
มา
อืม
มากเลย
ขอลองหน่อย
เอาออกไปนิดนึง
กลมๆเลย
ไม่เป็นไรยังไงมันต้องใช้หมดอยู่แล้วอะ
อืม
เอาเหรอ
ไม่ต้องเหลือ
แล้ว step ต่อไปดูเลย
ค่ะสเต็ปต่อไปนะคะ
ต้องใช้ ผงสีเทา
ใส่ผงสีเทาค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วหน้า
อืม
ลงไปในช่องหน้าเหรอ
หมีเน่ามาก
ลงไปในช่องหน้าใช่ไหมคะเนี่ย
อ่านสิครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอ่านสิครับ
ไปในช่องหน้า
มันต้องลงสามช่องมาเดี๋ยว
อืม
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เหรอ
ตัด ใช่
เป๊บลงนะเราคนดี
อ๋อนี่
ปักน้อย
สามเหลี่ยมแล้วเหรอเนี่ย
เอาที่คนอยู่นะ
อุ้ยอย่าน้ำลงแล้วมันใช้น้ำไหมเนี่ยก็ต้องใช้อยู่ดีนะ
ลองลงโปะๆไปไม่เป็นไรหรอก
อืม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 
แล้วก็ ลงอันนี้ก่อน มันจะเป็นอุ้ย
อะไรอ่ะ
ก้อนก้อนเม็ดเม็ด
เป็นเม็ดเม็ดอ่ะ เจ๋ง
ข้าว ชิมดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งชิม
เปรี้ยวๆอย่าคนมันไม่ต้องคน
ไม่ต้องคนไม่ต้องคนไม่ต้องคน
เอาเหรอ
มันผงผงมันต้องติดผงผงไปเลย
ฮะ
รส
รสชาติเป็นไงบ้าง
อันนี้ใส่หมดเลย
เหมือนขนมเลย
ก็ขนมนี่อืม
ขนม
เออจริง
ดูดิโอ้โห
แล้วก็อันนี้หมดเลย
อ๋อเอ้าเขาทำหลายที่เหรอ
เฮ้ยมีสีขาวด้วยอ่ะ
ใช่
มาพร้อมสีขาวนะคะสีดำมาพร้อมสีขาว
อ๋อดำมาขาวอ่ะแล้วทำไงตอนนี้ต้องใส่น้ำไหมหรือว่าไง
เสร็จ ไม่ต้องนะครับ
อ๋อไม่ต้องเหรอใช้วิธีอะไรสแตมป์เข้าไปเหรอ
ใช่
เอาละสแตมป์ละสแตมป์ยังไงอ่านวิธีก่อนอย่าให้พลาดนะ
ถึงเวลา เอาข้าวปั้นนี้สแตมป์แปะเข้าไป
เอากลมหรือเอาอะไร
เอาสามเหลี่ยมอันนี้คือสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมปั๊มตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้
อ๋อนี่คือสาหร่ายใช่ไหม
เอาขึ้นมานิดนึง
สาลาย
เออว่าเหมือนสาหร่ายพาด เขาปั้นสามเหลี่ยมเลยลองดูดิเหมือนไหม
โอ้ขึ้นมาแล้วครับเน่า
อืมเอา
เรา
เน่า
ลองเพิ่มนิดนึง
อืมนี่กำลังจะทำให้เหมือนแบบนี้เหรออืม
จะเหมือนไหมนั่น
ของเขามันเข้มมากเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
จะเป็นข้าวปั้น
ไม่เหลือ
อืม
ทั้งก้อนเลยครับ
ตอนนี้สาหร่ายเละแล้วครับตอนนี้
เอามาโรยเองดีกว่าไหม อ่ะได้เสร็จ
อืมโอเคเสร็จ
เอามาโรยเอง
ไม่ต้องมีความสวยงามอะไรนะคะ
อ่าใช่
ความสวยงามเป็นอันดับสองความอร่อยเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ก้อนแรก
อ๋อเหรอ
นี่ต่อไป เอาหู
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
น้องพิมพ์เปิดกล่องอันนี้ให้ เดี๋ยวมีจานเอาจาน
จานในนั้นอะ
เออ เอามา ทำเสร็จเอาไว้จานนี้
นี่เสร็จหูข้างหนึ่ง
คลุกเคล้า ก็หูอีกข้างนึง
มาเดี๋ยวเขาทำหูพิมพ์ทำหน้าหมี
โอเคค่ะ